บริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิลด์ไวด์จำกัด บริษัทขายตรงน้ำดี สัญชาติไทย ดำเนินธุรกิจด้วยนโยบาย ห้า ดี คือบริษัทดี สินค้าดี แผนการตลาดดี บุคลากรดี และระบบฝึกอบรมดี โดยมุ่งเน้นเพื่อให้นักธุรกิจประสบความสำเร็จ บริษัทดีเน็ตเวิร์กเชื่อมั่นและวางใจ บริษัทเคนยากุประเทศไทยจำกัด โรงงานรับผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชั้นนำ เป็นผู้ดูแลและควบคุมการผลิต เคนยากุผ่านการรับรองมาตรฐานสากล จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ฮาลาล และเป็นโรงงานเดียวในประเทศไทย ใช้มาตรฐานการผลิตเดียวกับโรงงานผลิตยาแผนปัจจุบัน ซึ่งกระบวนการการผลิตที่เราให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง เพื่อให้ลูกค้า ผู้บริโภค และสมาชิกของบริษัท D-Network Worldwide มั่นใจได้ว่าได้รับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดี มีคุณภาพ ปลอดภัย และเสริมสร้างสุขภาพให้ดียิ่งขึ้นอย่างแท้จริง
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโกริจินดีนะคะ เป็นอาหารเสริมที่ครองใจผู้บริโภคมามากกว่า สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ ด้วยอาหารเสริมตัวนี้นะคะ ช่วยในการบำรุงร่างกายแบบองค์รวมค่ะ มีสารสำคัญทั้งหมด เก้า ชนิดด้วยกัน โดยมีการผสมผสานกันนะคะ ระหว่างแพทย์แผนไทย และแพทย์แผนตะวันออกนั่นเอง สูตรตำรับนะคะ เราได้มีการศึกษาวิจัยเป็นอย่างดีว่ามีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค และดูแลร่างกายแบบองค์รวมได้จริงค่ะ สารสำคัญทั้งหมด เก้า ชนิดด้วยกันนะคะ ตัวแรกเนี่ยประกอบด้วย สารสกัดมาตรฐานจากโสม ซึ่งตัวเขาเองนะคะ เป็นสารที่เป็น อะแดปโตเจน หรือว่าสารปรับสมดุลนั่นเอง โดยตัวนี้นะคะ เหมาะมากสำหรับคนที่เป็นความดันและเป็นเบาหวานค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีสารสกัดจากเห็ดหลินจือ และสารสกัดจากถั่งเช่านะคะ ซึ่งสมุนไพรทั้ง สาม ชนิดนี้นะคะ ถือว่าเป็นสุดยอดยาอายุวัฒนะ ที่ช่วยทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นและอายุยืนขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมี Royal Jelly นะคะ เป็นแหล่งโปรตีนและวิตามินจากธรรมชาติ มีสารสกัดจากเมล็ดองุ่น สารสกัดจากเปลือกสน และมี แอลซิสเทอีนไฮโดรคลอไรด์ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระปริมาณสูงมากนะคะ ที่ช่วยในการบำรุงเรื่องของร่างกายของเราให้ผิวพรรณดีขึ้น ขาวขึ้น และดูมีสุขภาพดีค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีเบต้ากลูแคนนะคะ ที่เป็นตัวที่ช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย และสุดท้ายนั่นคือแคลเซียมแอสคอเบต ซึ่งจะได้ทั้งวิตามินซีและได้ทั้งแคลเซียมในการบำรุงกระดูกนั่นเอง ดังนั้นโดยภาพรวมแล้วโกลิจินดีนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดูแลร่างกายแบบองค์รวม ที่ช่วยบำรุงอวัยวะทั้งห้าของเราหรืออูจ้างนั่นคือหัวใจตับไตม้ามปอด ให้ทำงานเป็นปกติ เมื่อร่างกายเราดูแลภาพรวมได้ดีขึ้นแล้ว จะทำให้ร่างกายของเราห่างไกลจากโรคต่างๆได้ค่ะ